ตัวมัน อือหือ จะได้
เอาไว้ค่อย
กี่ดาวเนี่ยน้อง
โทษโทษ
ไอ้สัส จริงปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย
เก้า
ไม่เป็นไร easy easy ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เกินไปหรือเปล่ามึงอะ เกินไปพวกมึงอะ ได้ทุกตัว ขอให้มา หาย หาย ชับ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 
เก้า ยก
ปึ๊บ หายจ้า อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัย นี่เลย เพียงแอดไลน์ ยี่สิบสี่ by M และพิมพ์ Muffinz ROV ก็จะได้รับราคาพิเศษ เลือกโปรโมชั่นที่ต้องการได้เลย ร้านนี้เติมง่าย สแกนจ่ายด้วย คิว อาร์ Code และเลือกราคาที่เราต้องการ นำ คิว อาร์ Code ไปแล้วก็โอนเงิน ส่งสลิปโอนเงิน พร้อมกับ Open ไอ ดี เพียงเท่านี้การเติมเกมของเราก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้น คิดจะเติมเกมคิดถึง ยี่สิบสี่ by M
ใครยังไม่เล่นทักเพจมาครับผม supporter มีใครยังไม่เล่นหรือเปล่า เข้ามาเลยครับ โซโล่กระบือ กับแรงคอนของเขา ไม่รู้คอนจริงหรือคอนปลอม ตัวมัน อือหือ จะได้ เอ่อ รองเท้าเกาะกับสเปียร์
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็
กี่ดาวเนี่ยน้อง
ขอให้โชค
ไอ้สัส จริงปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย เลวไอ้คนบาป
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
โซนโซนไม่ให้เลือดมันเจ็บไปก่อน ผมขอฟ้าก่อน มันไม่ได้เริ่ม บัฟ อุ้ย เฮ้ย มัน มันยังสามอยู่อ่ะ เราลองพยายามเล่นจังหวะนี้ได้หรือเปล่านะ โอ้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เก็บยาหลังป้อมมาเต็มแล้ว ไม่ค่อยใช้ยาให้เกิดประโยชน์เลยนะพวกเราเนี่ย ยาหลังป้อมเมดนี่อย่างดี ของดี ต้องให้เอาจริงแล้วนะ ไอ้หมอนี่ต้องให้เราจริงแล้วด้วยต้องเล่นจริงจังแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพราะดาวแม่งเยอะ เราเล่นเข้าโหมดจริงจังโหมดก๊อตแล้วน้อง เฮียมันไม่ข้ามว่ะอุ้ยเต็มหัวเลย passive กูไม่มีเนี่ยทำไม passive กูไม่มีไอ้ตุ๊กมา โอ้ passive มันไม่เด้งทำงาน
ขอให้โชคเข้าข้าง
ตอนนี้ตัว fighter เยอะออก spear น่าจะคุ้มครับ
ถูกโจมตี
แล้วกูออกของอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย เออ หลุดจวบ โห ทำไงดีวะผมกด ulti วืดเฮ้ยเสียของเลย ซูเปอร์แมนตึงอยู่นะดูแล้วนะ เมื่อกี้ถ่ายอย่างงาม ไม่เป็นไร easy easy ทำไมมันทิ่มอย่างนั้นวันหน้า เฮ้ย murad อะมันไม่ได้แพ้ซุปนะ ไอ้ซุปมันโคตรเกลียด murad เลยดีกว่าเออผมจำไม่ผิด เอา ulti กูโดนขัด ยึบโอ้โห โอ้โหเกินไปหรือเปล่ามึงอะเกินไปพวกมึงอะ ตีป้อมกลางให้ได้น้อง เราต้องเอาป้อมนี้ มีบัฟฟ้าด้วย เราจะโยนไม่ได้ถ้าโยนแล้วจะแตก เวเลสมาอีกแล้ว ไหลคมๆไหลคมๆพอเลนตานี้อย่างคุ้มพูดเลยก็จะ ได้ทุกตัวขอให้มา นั่นแน่ไม่ยังจะเอาอีก murad ดันไปสูงๆเลย ซุปมันเดินไวกว่า ตอนนี้เหมือนเราน่าจะ ฟอสเขตนี่น่าออกอยู่นะ มัน ออก damage มันจะบางอ่ะ ข้างหลังเข้า
เสียบรรยากาศ
มันแรงแต่มันบางไอ้ซุปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเลนมั่วอีกแล้วปะเนี่ย ไปข้างล่างหนึ่งคนสิอย่าใช้คนเยอะเพื่อน เราใช้คนเยอะเกินไปแล้ว แล้วก็ออกดาบอันนี้ เนี่ยใช้ skill หนึ่งเออไหนไหนมาโอ้โหอย่ารีบใช้ดิ skill หนึ่งอะ เวลาเจอซุปอะใช้แล้วกักมันกำลังจะบินเราค่อยกด โอ้แม่งกดหมดทีเดียวมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วสิ ปั๊บ ชึบ เฮ้ยสลิมโดนหยานแดกเอาไอ้เหี้ยบวกสองที่พร้อมกัน ผมวิ่งมาช่วยเพื่อนก่อน ผมรักลูกเพจมากกว่าชีวิตตัวเองชึบอุ้ย ตีไปครับตีไปครับ อืมมันน่าจะชนทีแตกเลยนะไอ้เหี้ยซุปเนี่ย แต่ก็บางเหมือนกันนะครับ <laughs> บอกว่าบางมาก แรงจริงแต่บางจัดนะ ทีเดียวหลู่เรื่อง จำได้เลยในแข่งเนี่ยเขาเอา murad มา จัดการกับซุป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวไกลไป ข้างบนเข้ามาเฮ้ยมันมาอีกแล้ว อุ้ยมันจะแดกคิกซี่เราโอ้ เฮ้ยน้องมันเอาสุดนะเนี่ยแต่ก็จะกลับไม่ได้นะ โชคดีน้อง มันมีโจ๊กมาอีกตัวหนึ่งอะ เนี่ยเลือดผมแม่ง อุ้ย ผมไม่ได้ทิ้งนะผมยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะโชคดีน้องโชคดีน้อง
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ
ไม่ได้ทิ้งจริงๆถ้าเป็นคนอื่นนะเดินกลับบ้านไปแล้ว
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เอามาดิเอามาเนี่ย โอเคไม่เอา จึ๊บ อืมสับสวยๆคมๆ ฟับ
มาดวลกับ
เนี่ยมันไม่ได้บินหรอกเอาเหี้ยอะไรมาบินไอ้เหี้ย
ไม่ดีเลยนะ
เอาเหี้ยอะไรมาบินซูเปอร์แมนน่ะเจอ murad น่ะ แม่งแพ้แบบโหแพ้แบบแพ้น่าเกลียดเลยด้วยจะบอกให้ ไงดีวะ หยอกหยอก หยอกเฉยๆหยอกเฉยๆอุ้ย ตาย แล้วยิ่งซุปสาย damage นี่โอ้โหไม่ต้องพูดเลย จะอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมเหมือนว่าถอยถอยดีกว่าถอยถอยมันอ้อมมามันอ้อมมา อืมอืมอืม
ว้าว เก้ายกจ้วงแทง
โอ้ เฮ้ย พี่ murad เย็นๆนะพี่
ตอนนี้ ชาวบ้านทั่วไป
เอาอีกแล้วเหรออึ๊บ อืม อืม ผมกลับบ้านอยู่อ่ะ ถ้าได้ตัวนั้นก็ไปเจอกันซ้ายมือนะครับ แล้วก็สลับ murad มาฝั่งนี้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อารามินตึม เห็นไหมอยู่ดีวันไหนมันเล่นเก่งมันก็เก่งเลยวันไหนเล่นไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้เลย เฮ้ยอย่าแทงแทง เดี๋ยวผมเป็นผู้นำให้ เอามันดันคลิปเข้าไปทำไมวะน่ะ
หญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อย
ดันคลิปไปให้ตีป้อมมันเฉยเลย อุ้ย หายหายชับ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  ปึ๊บ หายจ้า อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ยเหี้ยแหลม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 อุ้ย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 จรวดจรวด ว่าจริงๆไม่ได้ดาร์กสิบห้าด้วย เฮ้ยแต่มันเจ็บอยู่ผมเดี๋ยวผมจัดการให้เองไม่ต้องห่วง งานนี้ได้เวลาโชว์ผมละ เพื่อเหี้ยอะไรไม่เข้าใจนะคือมึงจะตีดาสิบห้าแข่งกับป่าอย่างนั้นเหรอ ผมก็ยืนรอมันตีอ่ะเอาตีดิตีตีเลยนะกูกดให้ ไม่เข้าใจ แพทนี้นี่ลาดป่ายากมากเลยนะเพราะว่าป่าแม่งผนิตแม่งสองพันกว่าเอาเหี้ยอะไรมาลาด เฮ้ยเอาเรื่องว่ะยี่สิบดาวเฮ้ยคอนเอาเรื่องเฮ้ยไอหมอนี่มันเก่งขึ้นนี่ว่ะ จำไว้นะครับถ้าเราไม่มีป่าอย่าไปตีนะครับ Dark เนี่ยไม่มีทางชนะอยู่แล้ว คุณจะ skill อะไรแรงกว่าผนิตที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมว่า rank con คนเดียวของมันน่ะ น่าจะเป็นซูเปอร์แมน ที่เหลือน่าจะไม่ con ไม่ con โอ้มันชื่อ Man of Steel นี่มันเป็นเมนซุป เฮ้ยทำไมเขาไม่มี rank con เลยอ่ะอ๋อมีโอ้ยอดีตกอเลียส veres อดีตกอเลียสนะครับผม บ้าหรือเปล่า